ครับสวัสดีครับ
สวนยางเลยครับ
สวนยางผู้การเหมือนเดิมนี่มีดเดียวใช่ไหมผู้การ มีดเดียวเฮ้ย นี่มีดเดียวเหรอครับเนี่ย
ถ้วยลิตรครึ่ง
ถ้วยลิตรครึ่งมีดเดียวใช้ทองล้นนี่มันล้นจริงๆใช่ไหม
มีดเดียว มีดเดียว
ใช่ไหมผู้การ
มีดเดียวนะครับเนี่ย
มีหน้าล่ะ
ที่ว่า2มีดเต็มอะเรื่องจริงครับเพราะว่าถ้าต้นยางสมบูรณ์รากสมบูรณ์
อืม อืม
ใบสมบูรณ์
ดูนะครับ
ท่อน้ำยางสมบูรณ์ไม่มีเชื้อรานะครับ
อืม อืม
เขาได้กินอย่างเต็มที่เขาจะสมบูรณ์มากเลยเขาให้ผลผลิตตอบแทน
อืม
สมกับที่เราดูแลเขา
อืม
นะครับ
ประทับใจ
ครับเนี่ย
อืม
ผลงานของทองล้นนะครับ
อืม
ทองล้น ล้นจริงๆล้นจนเหลือ
เนี่ยทางร้อนนี่
ล้นจนเหลือครับ
เป็นงี้แทบทุกต้นเลยนะครับเนี่ยไม่ครับถ้าเราเดินดูเนี่ยก็จะเห็น
ครับ เมื่องวดที่แล้วผมกรีดไปขายนะครับ
อืม
ยางประมาณ900ต้น5มีด
900ต้น5มีด
5มีดได้ไป 630กว่าโล
ดูที่นี่
630กว่าโล
5มีดนะครับ
5มีดนะครับมา630โล ดูนะครับดูนะครับเป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับ ทุกต้นนะครับดูนะครับ
กรีดคืนก่อนนะครับ
คืนเดียวนะครับพี่น้องดูสิครับ
คืนเดียวคืนนี้ เมื่อคืนไม่ ได้กรีดเพราะฝนตก
ถ้วยลิตรครึ่งเกือบเต็มแล้วเนี่ย
คืนนี้ไม่ได้กรีด
เกือบเต็มแล้ว
แล้วกรีดอีกมีดหนึ่งมันไม่ล้นเนี่ย
นี่ ถึงไงเนี่ย
<laughs> ไป